ริงๆเราค่อยมาเคลียร์
แต่ทำหลวงไปแต่งเนาะ
เพราะว่าใบเขาน้อย
อ่า
หมายถึงว่ากิ่งเดิมเขาน้อยครับ
จริง
แต่ว่าไปนี้เขาเต็มขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยถ้าใครมาดูครั้งก่อนๆเนี่ยมันจะ มีใบไม่เยอะมากขนาดนี้
ใช่ใช่แต่คนใบมันจะน้อย
มันจะโทรมเนาะแม่เนาะต้นนี้แล้วก็มีทำกิ่งล่างเนี่ยอันนี้ให้ที่ทำกิ่งล่างเพิ่ม
ค่ะ
นี่มาแล้วครับ เนี่ย แต่ว่าปีนี้ทำได้หมดเลย <laughs> ปีก่อนมีเบรกไว้บ้างเนาะเพราะใบมันไม่พร้อมครับแต่เนี่ยชุดนี้ใบ ถ้าเดือนกรกฎาต้นกรกฎาได้ขนาดนี้กว่าจะกันยานี่ไปแน่นอนครับ นี่ดูชุดนี้ก็มา เนี่ยเอาเปรียบเทียบง่ายๆว่า ต้นนี้ประมาณ1 ปีใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
แต่เนี้ยไม่ถึงปีแน่นอน แต่ต้นพอๆกันละ <laughs> คือชุดรากเขาเยอะพอเราเลี้ยงเขาเห็นไหมครับมันก็จะใหญ่เร็วมาก
อ่า
ทั่วไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นปีแต่เนี้ยนี้ประมาณสัก4 เดือน
ค่ะ
ถ้าจำได้นะประมาณ4 เดือน
ใช่ใช่มันไม่นานนะออกยังไม่นานเท่าไหร่
เนี่ยชุดนี้ประมาณ2 เดือนนี่เนี่ยได้หมดเลยครับชุดนี้ ก็
หน้าเขาบอกใส่ดึงมาแล้วก็เอาไม้ปัก
ครับครับ
ให้มันออก เนี่ยดึงมา
ให้มันเป็นให้โน้มเป็นกิ่งใบประมาณนี้ก็ได้ครับ
โน้ให้เป็นจริงเนี่ยนะ
เราก็จะอย่างสมมติอันนี้มันสมบูรณ์แล้วเราก็จะเคลียร์นี้หน่อยครับแม่ตัดนี่ตัดนี่
แล้วเราก็ ตัดนี่ออกหน่อยอ่ะ
ให้เหลือทางเดียวอย่างนี้มา เนี่ย
เดี๋ยวเอาไม้มา
โอ้โหสวยแต่ใบเต็มนะใบเต็มขึ้นเยอะ
ค่ะ ก็เลยบอกจะไม่ต้องแต่งอ่ะตัดยอดออกอย่างเดียวกัน
ครับ เนี่ยอันนี้ก็ตัดยอดด้วยอันนี้ถ้าว่างๆก็ฉีดเพิ่มได้นะครับแม่ฉีดด้านข้างนะ
โอ้
ฉีดเสริมเหมือนตัวเนี้ย
ฉีด
เผื่อถ้ามาเราก็เลี้ยงได้เลย ให้
ให้ก็ออกนะ
JC Go สูตรหนึ่งเนี่ยฉีดได้เลยยังไงก็มาครับแม่ตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้ยังมีพื้นที่ฉีดได้เลย เนี่ยครับนี่